สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Make Mindset Podcast รายการที่จะมาช่วยให้เรื่องงานเป็นเรื่องง่าย และเข้าถึงได้สำหรับทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดประเด็นที่หลายคนอาจจะสงสัย หรือคิดว่าเป็นไปไม่ได้ นั่นก็คือ ลงทุนเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาท ไขความลับให้เงินงอกเงย แม้มีงบจำกัดค่ะ ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมคะ แต่บอกเลยว่าในยุคนี้ การลงทุนไม่ได้จำกัดอยู่แค่คนที่มีเงินก้อนโตอีกต่อไปแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า เงินเล็กๆ น้อยๆของเรา จะสามารถงอกเงยและสร้างอนาคตทางการเงินที่ดีขึ้นได้อย่างไร ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการลงทุนที่ทำให้เราไม่เริ่มสักที ก่อนอื่นเลยเรามาเคลียร์ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการลงทุน ที่อาจจะฉุดรั้งไม่ให้เราเริ่มต้นกันก่อนดีกว่าค่ะ ต้องมีเงินก้อนใหญ่ถึงจะลงทุนได้ นี่คือความเชื่อที่ผิดมหันต์เลยค่ะ อย่างที่เราจะคุยกันวันนี้ เงินแค่หลักร้อยก็เริ่มลงทุนได้แล้วค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูง การลงทุนทุกชนิดมีความเสี่ยงค่ะ แต่เราสามารถเลือกประเภทการลงทุนที่เหมาะกับระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ และเริ่มต้นจากความเสี่ยงต่ำๆก่อนได้ค่ะ ต้องมีความรู้เรื่องการเงินเยอะแยะ แม้ว่าการมีความรู้จะช่วยให้ตัดสินใจลงทุนได้ดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่เชี่ยวชาญจะลงทุนไม่ได้ค่ะ ปัจจุบันมีเครื่องมือและผลิตภัณฑ์ทางการเงินมากมาย ที่ออกแบบมาให้เข้าใจง่ายสำหรับผู้เริ่มต้น การลงทุนเป็นเรื่องของคนรวย ไม่จริงเลยค่ะ การลงทุนคือเครื่องมือสำหรับทุกคนที่ต้องการให้เงินของตัวเองเติบโต ไม่ว่าจะมีรายได้เท่าไหร่ก็ตามค่ะ ทำไมเงิน หนึ่งร้อย บาทก็สำคัญต่อการลงทุน หลายคนอาจจะมองว่าเงิน หนึ่งร้อย บาททำอะไรได้บ้าง ซื้อข้าวจานเดียวก็แทบจะไม่อิ่ม แล้วจะเอาไปลงทุนให้งอกเงยได้ยังไง ลองมองแบบนี้ค่ะ การเริ่มต้นคือสิ่งสำคัญที่สุด เหมือนกับการออกเดินทาง ถ้าเราไม่ก้าวเท้าก้าวแรก ก็ไม่มีทางไปถึงจุดหมายได้ การลงทุน หนึ่งร้อย บาทก็คือการเริ่มต้นก้าวแรกของคุณค่ะ สร้างวินัยการออมและการลงทุน เมื่อคุณเริ่มลงทุนด้วยเงินจำนวนเล็กน้อยอย่างสม่ำเสมอ มันจะช่วยสร้างวินัยทางการเงินที่ดีให้กับคุณในระยะยาวค่ะ เรียนรู้จากการลงมือทำ ไม่มีอะไรสอนเราได้ดีเท่ากับการลงมือทำจริงค่ะ การลงทุนด้วยเงินจำนวนน้อยๆ จะช่วยให้คุณได้เรียนรู้กลไกตลาด เข้าใจผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความเสียหายมากนักค่ะ พลังของเงินทบต้น แม้จะเริ่มต้นด้วยเงินน้อย แต่ถ้าคุณลงทุนอย่างสม่ำเสมอ และปล่อยให้เงินทำงานไปเรื่อยๆ พลังของดอกเบี้ยทบต้นจะช่วยให้เงินของคุณเติบโตอย่างน่าประหลาดใจในระยะยาวค่ะ ลงทุนเริ่มต้น หนึ่งร้อย บาททำได้อย่างไรบ้าง มาถึงคำถามสำคัญแล้วค่ะ แล้วเราจะลงทุนด้วยเงินแค่ หนึ่งร้อย บาทได้อย่างไรบ้าง นี่คือทางเลือกที่คุณสามารถเริ่มต้นได้เลยค่ะ
หนึ่ง กองทุนรวม เริ่มต้นได้ต่ำกว่า หนึ่งร้อย บาท หรือประมาณ หนึ่งร้อย บาท กองทุนรวมคืออะไร คือการที่เรานำเงินไปรวมกับคนอื่นๆ เราให้ผู้จัดการกองทุนมืออาชีพนำเงินก้อนนั้นไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ ตามนโยบายของกองทุนค่ะ ข้อดีสำหรับคนงบน้อย ใช้เงินลงทุนเริ่มต้นน้อยมาก หลายบลจ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน อนุญาตให้ซื้อกองทุนรวม ได้ด้วยเงินเพียง หนึ่ง บาท หรือ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ มีการกระจายความเสี่ยง เงินของเราจะถูกนำไปลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายประเภททำให้ความเสี่ยงลดลง มีผู้เชี่ยวชาญดูแล เราไม่ต้องมีความรู้เรื่องการลงทุนมากนัก เพราะมีผู้จัดการกองทุนคอยบริหารจัดการให้ มีหลากหลายประเภทให้เลือกนะคะ ไม่ว่าคุณจะรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน ก็มีกองทุนรวมที่ตอบโจทย์ค่ะ เช่น กองทุนรวมตลาดเงิน กองทุนรวมตราสารหนี้ กองทุนรวมผสม กองทุนรวมหุ้น วิธีเริ่มต้น เปิดบัญชีกองทุนรวมกับบลจ ที่คุณสนใจ สามารถเปิดออนไลน์ได้ง่าย ๆ ค่ะ จากนั้นก็เลือกกองทุนที่เหมาะสมกับเป้าหมาย และความเสี่ยงของคุณ แล้วก็เริ่มลงทุนด้วยเงินจำนวนน้อย ๆ ได้เลยค่ะ สอง. แอปพลิเคชันลงทุน เริ่มต้นประมาณ ห้าสิบ บาท หรือ หนึ่งร้อย บาท แอปลงทุนคืออะไร ปัจจุบันมีแอปพลิเคชันมากมาย ที่ออกแบบมาให้การลงทุนเป็นเรื่องง่าย และเข้าถึงสำหรับทุกคนค่ะ ข้อดีสำหรับคนงบน้อย ลงทุนได้หลากหลาย บางแอปให้เราลงทุนในกองทุนรวม หุ้น เศษส่วน หรือสินทรัพย์ดิจิทัล ได้ด้วยเงินเริ่มต้นเพียงหลักสิบหรือหลักร้อยบาทค่ะ ใช้งานง่าย สะดวกสบาย สามารถซื้อขายได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านมือถือ มีข้อมูลและเครื่องมือช่วยตัดสินใจ หลายแอปมีบทวิเคราะห์ ข้อมูลบริษัท หรือเครื่องมือจำลองการลงทุนให้เราศึกษา ตัวอย่างแอปเช่น Finnomena Odini Flow Account Invest สำหรับผู้ประกอบการ หรือแอปของบางธนาคารก็มีบริการเหล่านี้ค่ะ วิธีเริ่มต้น ดาวน์โหลดแอปที่คุณสนใจ ศึกษาการใช้งาน และเริ่มลงทุนด้วยเงินจำนวนเล็กน้อยที่คุณสบายใจ สาม. สลากออมสิน สลากธกส เริ่มต้นหลักสิบหลักร้อยบาท สลากออมสินธกสคืออะไร เป็นการออมเงินรูปแบบหนึ่ง ที่มีโอกาสลุ้นรางวัล และเมื่อครบกำหนดก็ได้เงินต้นคืน พร้อมดอกเบี้ย อาจจะน้อยหน่อย ข้อดีสำหรับคนงบน้อย ความเสี่ยงต่ำมาก เงินต้นไม่หายแน่นอน มีโอกาสลุ้นรางวัล เป็นเหมือนการออมเงินที่มีโชค เริ่มต้นด้วยเงินน้อย สลากบางรุ่น เริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หรือ หนึ่งร้อย บาทค่ะ วิธีเริ่มต้น ซื้อสลากออมสินได้ที่ธนาคารออมสิน และซื้อสลากธกส ได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะ
เคล็ดลับเพิ่มเติมสำหรับการลงทุนด้วยเงินน้อย ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ดี ซี เอ Dollar Cost Averaging แทนที่จะรอให้มีเงินก้อนใหญ่แล้วค่อยลงทุน ให้ลงทุนด้วยจำนวนเงินเท่าเดิมทุกเดือนอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าราคาของสินทรัพย์จะขึ้นหรือลง วิธีนี้จะช่วยลดความเสี่ยงจากการจับจังหวะตลาด และทำให้คุณมีวินัยในการลงทุน เน้นลงทุนระยะยาวสำหรับการลงทุนด้วยเงินน้อย พลังของดอกเบี้ยทบต้นจะยิ่งเห็นผลในระยะยาวค่ะ มองเป้าหมายการลงทุนของคุณในระยะยาว และลงทุนอย่างอดทน เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ อ่านหนังสือ บทความ หรือติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุน เพื่อเพิ่มความรู้และความเข้าใจของคุณ อย่าท้อแท้กับผลตอบแทนเริ่มต้น การลงทุนด้วยเงินน้อย ผลตอบแทนในช่วงแรกอาจจะยังไม่หวือหวา แต่เมื่อเวลาผ่านไป เงินของคุณจะค่อยๆ เติบโตขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ สรุปทุกการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากก้าวเล็ก ๆ เสมอ การลงทุนก็เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีเงินมากน้อยแค่ไหน สิ่งสำคัญที่สุดคือการเริ่มต้นค่ะ เงิน ร้อย บาทในวันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งในอนาคตของคุณก็ได้นะคะ ขอแค่คุณมีความตั้งใจ มีวินัย และเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ค่ะ อย่าปล่อยให้ข้อจำกัดด้านเงินทุนมาเป็นอุปสรรคในการสร้างอนาคตทางการเงินที่ดีให้กับตนเอง เริ่มต้นลงทุนด้วยเงิน ร้อย บาทของคุณตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ หากคุณชอบเนื้อหานี้ฝากกดติดตาม แชร์ หรือส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ